สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับคุณครูประกายอีกครั้งนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะหรือชั้นป สาม นั่นเองนะคะในคลิป นะคะเกี่ยวกับเรื่อง การเปรียบเทียบจำนวน นับที่มีจำนวนหลักเท่ากัน นะคะ ครั้งก่อนเราเรียนเกี่ยวกับจำนวน การเปรียบเทียบจำนวนนับ ที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันแต่ครั้งนี้นะคะในคลิปนี้เราจะมาเรียน การเปรียบเทียบจำนวนนับที่จำนวนหลักเท่ากันนะคะเรา หลักเท่ากันเราจะพิจารณากันอย่างไรนะคะอ่ะมาดูรูปคิดนะคะในรูปภาพนะคะอ่าหน่วยสิบ ร้อยพันอ่ะเขียนเป็นจำนวนได้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ลูก สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะอ่า เราก็จะได้เขียนเป็นจำนวนฮินดูอาราบิกก็คือ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะมาเปรียบเทียบกับจำนวนอะไรเอ่ย เรามาดูกันนะคะหน่วยสิบ ร้อยพันอ่ะดูนะคะได้เท่าไหร่ลูก สามพันหนึ่งร้อย ห้าสิบสองใช่ไหมลูกอ่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองเอ๊ะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าจำนวนหลักเป็นไงกันลูกเท่ากันไหมคะ เท่ากันก็คือสี่หลักเท่ากันใช่ไหมลูกอ่าในกรณีที่จำนวนหลักสี่หลักเท่ากันนะคะเราก็จะมาพิจารณาที่จำนวนในหลัก อะไรลูก อันนี้หลักพันก็คือ สามพัน เท่ากันใช่ไหมลูก อ่า ถ้าหลักพันเท่ากันเราต้องไปพิจารณาที่หลักอะไรลูก หลักอะไรคะหลักร้อยก็คือสองร้อยกับอะไรลูกหนึ่งร้อยใช่ไหมคะอ่า สองอยู่ในหลักร้อยมีค่าสองร้อยอ่ามาดูฝั่งนี้ หนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าหนึ่งร้อยใช่ไหมคะอ่าเรามาดูกันระหว่างสองร้อยกับหนึ่งร้อยนักเรียนคิดว่าสองร้อยมากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยลูก เป็นจำนวนที่มากกว่านั่นเองใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้หรือยังว่า สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่า สามพันห หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มากกว่าหรือน้อยกว่าลูก มากกว่าใช่ไหมคะอ่าหรือเราอาจจะเขียนดีว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง น้อยกว่า สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะเขียนได้สองแบบแต่จริงๆแล้วเวลาเราทำในแบบฝึกหัดนะคะเราจะใช้ตัวแรกนะคะตัวด้านหน้ายึดหลักไว้นะคะในการพิจารณานะคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าตัวนี้คือมากกว่านะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะลูกนะดูดีๆนะคะใส่ให้ถูกต้องด้วย นะคะ อ่าต่อไป กว่านะคะเขาบอกว่า จำนวนนะคะเราดูหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยและหลักพัน หลักหมื่นอ่ะเขียนเป็นจำนวนนับได้คือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะอ้าวมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้หลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยหลักพัน และหลักหมื่นเขียนเป็นจำนวนได้เท่าไหร่ลูก ได้คือ หกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ อ่าเป็นไงลูกจำนวนหลักเท่ากันไหมลูกคือห้าหลักเท่ากันใช่ไหมคะเป็นหลักหมื่นอันนี้สี่หมื่นอันนี้เป็นเท่าไหร่ลูก หกหมื่นใช่ไหมคะเราสามารถเปรียบเทียบได้ไหมลูก อ่าก็คือสี่หมื่นนะคะสี่อยู่ในหลักหมื่นมีค่าสี่หมื่นส่วนหกอยู่ในหลักหมื่นก็จะมีค่าหกหมื่นนักเรียนสามารถดูได้ไหมว่าสามารถตอบได้ไหมว่า จำนวนไหนที่มากกว่าจำนวนไหนน้อยกว่าตอบได้ไหมคะ อ่าสามารถตอบได้แล้วคือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นไงเอ่ย น้อยกว่า หกหมื่นสามพัน ห้าร้อยสิบสี่ ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจำนวนหลักเท่ากันแต่ค่าของตัวเลขในหลักหมื่นเป็นไงกันลูก ต่างกันใช่ไหมคะ สี่หมื่น จึงมีค่าน้อยกว่า หกหมื่น นั่นเองนะคะดังนั้นเขียนสรุปได้ว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยยี่สิบหก น้อยกว่า หกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะอ่ะ เขาบอกว่านะคะในการเปรียบเทียบจำนวนนับนะลูกนะที่มีหลัก ที่เท่ากันนะคะเขาให้เราเราเปรียบเทียบได้ดังนี้ก็คือค่าของเลขโดดให้นักเรียนดูที่ละหลักนะลูกนะเริ่มต้นจากทางซ้ายมือสุดก็คือหลักที่มากใช่ไหมลูกถ้าเท่ากันก็สามารถ เปรียบเทียบค่าของเลขโดดจำนวนที่อยู่ถัดไปทางขวามือทีละหลัก นะคะเมื่อหลักเลขโดดมีค่าต่างกันนะคะเลขโดดในหลักใดมีมากกว่า จำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่านั่นเองนะคะ เป็นไงคะหนึ่งนะคะสรุปง่ายๆเลยก็คือให้นักเรียนดูถ้าจำนวนหลักที่เท่ากันใช่ไหมลูกให้ดูทางเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดนะลูกนะซ้ายมือสุดทั้งสองจำนวนเลยนะคะถ้าตัวเลขเป็นไงกันเท่ากันอีกก็ไปดูทางขวามือ นะคะขวามือไล่ถัดไปทีละหลักนะลูกนะคือถ้าเป็นหลักหมื่นเท่ากันก็ให้ไปพิจารณาที่หลักพันใช่ไหมลูกถ้าหลักพันยังเท่ากันอีกก็ไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเท่ากันก็ไปดูที่หลักสิบ หลักสิบเท่ากันถึงจะไปดูสุดท้ายคือหลักหน่วยนะคะอ่ะอันนี้คือการพิจารณาในการเปรียบเทียบนะลูกนะจำนวนหลักที่เท่ากันนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูมีอะไรให้นักเรียนได้ช่วยกันคิดนะคะคณิตชวนคิดนะคะอ่าดูการเปรียบเทียบจำนวนนะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้นะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไปนะคะ ดูนะคะ ข้อที่หนึ่งของเราก็คือให้นักเรียนเปรียบเทียบระหว่าง แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า กับจำนวน แปดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเก้า เอ๊ะนักเรียนคิดว่าจำนวน แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า มากกว่าหรือน้อยกว่า แปดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเก้า อ่าขั้นตอนแรกคุณครูบอกแล้วว่าถ้าในกรณีที่จำนวนหลักเท่ากันใช่ไหมลูกให้นักเรียนดูที่ หลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุด เลขแปดเหมือนกันใช่ไหมลูก แปดหมื่นเหมือนกันใช่ไหมคะอ้าวแล้วถ้าในกรณีที่จำนวนในหลักหมื่นเท่ากันไปดูที่หลักอะไรต่อ ขวามือใช่ไหมคะก็คือหลักพัน สามพันเท่ากันอีกอ่าดูที่หลักอะไรต่อ หลักร้อยคือเก้าร้อยกับหกร้อยเป็นไงบ้าง เก้าร้อยกับหกร้อยก็แสดงว่าเก้าร้อยนั้นมากกว่าหกร้อยใช่ไหมคะดังนั้นเติมเครื่องหมายอะไรลูก เติมเครื่องหมายมากกว่านั่นเองเป็นไงคะได้ไหมลูก อ่า ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะคะในข้อที่สองเรามาดูจำนวนที่หนึ่ง ห้าหมื่นสองพันหก กับ ห้าหมื่นสามพันหกร้อย อ่าเป็นไงลูกจำนวนหลักเท่ากันคือหลักหมื่นอ่าเป็นห้าหมื่นก็เท่ากันหลักพันก็คือลูกอะไร สองพันกับ สามพันดังนั้นสองพันมากกว่าหรือน้อยกว่าลูก น้อยกว่าใช่ไหมคะก็จะใส่เครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะคะทันไหมลูก ทันไหมคะอ่า ต่อไปมาดูข้อที่สามนะลูกให้นักเรียนเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะอ่ามาดูจำนวนที่หนึ่งนะคะคุณครูให้มาก็คือ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ส่วนจำนวนที่สองก็คือ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด อ่านักเรียนดูซิว่าเอ๊ะในหลักหมื่นเป็นไงกันลูกเท่ากันใช่ไหมคะคือ แปดหมื่น หลักพันละลูก สามพัน เท่ากันนะคะส่วนหลักร้อยคืออะไรลูกเจ็ดร้อยกับห้าร้อยใช่ไหมคะสามารถตอบได้ไหมเอ่ยว่าระหว่างจำนวนสองจำนวนนี้ใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าลูก มากกว่าใช่ไหมคะอ่าเพราะเจ็ดร้อยมากกว่า ห้าร้อยใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนที่เราได้ก็คือ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มากกว่า แปดหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองใช่ไหมคะ อืมข้อที่สี่นะคะจำนวนแรกคือ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด จำนวนที่สอง สามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เอ๊ะ สามหมื่นเท่ากัน หลักพันสี่พันเท่ากัน ต่อไปไปดูที่หลัก ร้อยก็คือเจ็ดร้อยกับแปดร้อยใช่ไหมลูกถูกไหมคะดังนั้น ตอบได้ไหมเอ่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าลูก ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองเพราะเจ็ดร้อยน้อยกว่าแปดร้อยใช่ไหมคะดังนั้นจำนวน สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด จึงน้อยกว่า สามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เรามาดูข้อสุดท้ายข้อที่ห้า นะคะข้อที่ห้าคือ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะกับจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า นะคะ ตัวนี้ นะคะทีนี้ หลักหมื่นเป็นไงกัน เจ็ดหมื่นกับสองหมื่นเป็นไงกันลูกเท่ากันไหมลูกไม่เท่ากันใช่ไหมคะเราดังนั้นเราสามารถตอบเลยได้ไหมลูก ตอบได้เลยคือ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ มากกว่า สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า ใช่ไหมคะใส่เครื่องหมายมากกว่านั่นเองเป็นไงคะการเปรียบเทียบจำนวนในกรณีที่จำนวนหลัก เท่ากันใช่ไหมคะให้นักเรียนเปรียบเทียบในทีละหลักนะลูกนะ อ่ะ อื่นนะคะที่จะจบคลิปนี้คุณครูก็จะฝากใบงานที่ห้านะคะกับนักเรียนนะคะมาดูโฉมหน้าใบงานที่ห้าของคุณครูอาจจะเอามาความรู้อาจจะเอามาเพิ่มเติมคือการเขียนในรูปการกระจายมาช่วยใช่ไหมลูกให้นักเรียนเขียนในรูปของจำนวนแล้วค่อยเปรียบเทียบนะลูกนะอันนี้คืออคุณครูนำความรู้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะมา ช่วยมาใช้ในตรงนี้ด้วยนะคะ เปรียบเทียบเครื่องหมายนะคะอย่าลืมใส่เครื่องหมายมากกว่าอันนี้มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะลงในช่องว่างนะคะทีนี้เวลานักเรียนใส่ก่อนจะใส่นะคะนักเรียนต้องยึดตัวด้านหน้านะคะเป็นหลักนะลูกนะ ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะลูกนะอ่าใส่ให้ถูกต้องสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ